ก็ขอสวัสดีนะครับ ผมเนาะโบนัส Honda นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ทริคในการตั้งค่านาฬิกานะครับ ในหน้าจอเรือนไมล์ของรุ่นรถ Honda City นะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนาะมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำในรุ่น City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo สำหรับปุ่มที่ใช้ในการตั้งค่านาฬิกานะครับ ก็จะใช้ปุ่มตัวนี้นะครับ จะเขียนคำว่า Trip Clock นะครับ เวลาตั้งค่าก็กดนะครับ ทีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงโหมดของนาฬิกานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเราเซตเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จริงๆสามารถปิดก็ได้นะครับนาฬิกา ปิดไปเลยก็ได้ หรือว่าตั้งเป็น สิบสอง ชั่วโมง กรณีจะเปลี่ยนนะครับ ก็อย่างเช่นจะปิดเราก็กดแช่ไว้เลย ประมาณ หก วินาทีเนี่ยจะขึ้น off แต่ถ้าสมมุติเรากดแช่อีก หก วินาที จะขึ้นเป็น สิบสอง ชั่วโมง แต่ถ้ากดไปอีกนะครับ ก็จะกลับไปที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม อ่า ต่อมาในส่วนของตัวนาฬิกานะครับ ทีนี้เราต้องการปรับเนาะ อย่างเช่นตอนนี้ บ่ายสามโมงนะครับ เราก็กดไปเลย กดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ บวกลบ กดแช่นะครับ เลขจะวิ่ง อ่า สมมติเราได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดถ้าต้องการยืนยันนาฬิกานะครับ เวลานี้กดคำว่า Trip Clock หนึ่งครั้ง ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรุ่น City ก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ในรุ่น City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อ่า นะครับ ในส่วนต่อมาหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ พวกเครื่องเล่นเนี่ย ก็จะมีนาฬิกาให้เราดูนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย มันจะไม่ลิงก์นะครับ ไม่ลิงก์หากันกับตัวที่อยู่บนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เราต้องตั้งค่าแยกต่างหาก วิธีก็นะครับ กดเข้ามาตรงตั้งค่า เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่านาฬิกา เราก็จะปรับเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้มันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มาปรับนาฬิกา ซึ่งในหน้าจอก็จะบอกวันที่ด้วยนะครับ อย่างเช่นวันนี้วันที่สิบ อ่า ผมตั้ง อืม เดือนสิบเอ็ด อ่า นะครับ อันนี้เราก็กดบวกลบได้เลยก็เป็นอันเรียบร้อย กดตกลงนะครับ อันนี้ก็จะบอกนะครับ เวลาก็จะตรงกันกับตัวหน้าเรือนไมล์นะครับ สำหรับการแนะนำการตั้งค่านาฬิกาในรุ่น City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหน อ่า อยากรู้เนาะ ในส่วนไหนก็แจ้งมาเพิ่มเติมนะครับ อาจจะในคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ